สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพวงกุญแจลูกปัดนะ เป็นพวงกุญแจลูกปัดคริสต์มาสค่ะ น่ารักมากนะคะ น้องสามารถเอาไปทำแจกจ่ายเป็นของรางวัลของวัน ของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอุปกรณ์เราจะใช้อะไรแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เมย์จะมีคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ อัปเดตให้กับทุกๆคนทุกๆวันเลยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเริ่มใช้นะคะ เอ็น นะคะนี่ก็จะเป็นเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดนะคะ เบอร์ 50 เนาะ แล้วก็จะมีลูกปัดนะคะ วันนี้จะเป็นลูกปัดพลาสติกนะคะ กลมขนาด 10 มิล แล้วก็ 8 มิลนะคะ มี 2 ไซส์นะคะ ที่เราใช้กันเนาะ แล้วก็ลูกปัดค่ะ วันนี้ก็จะเป็นลูกปัดจีนนะคะ สีเขียวกับสีแดงนะคะ นี่ไม่ใช้ขนาด L เลยนะคะ เบอร์ใหญ่สุดเนาะ แล้วก็ลูกปัด โลหะสีทองนะคะ นี่ขนาด 3 มิลนะจ๊ะแล้วก็พวงกุญแจนะคะ แค่นี้เองอุปกรณ์ที่ใช้ง่ายๆเนาะ ส่วนนั้นก็จะมีเครื่องมือก็จะมีกรรไกรนะคะ กับ คีมบีบ นะคะ แค่นี้เองง่ายมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะตัดเอ็นออกมานะคะ ขนาดความยาวประมาณ 50 เซนนะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ 50 เซนเนาะก็ตัดแล้วจ้ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นนะคะ ร้อยตัวข้างในก่อนนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ โอเค เริ่มต้นเราก็จะเอาลูกจับปลายเอ็นนะคะ ให้เท่ากันเนาะ สองฝั่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ลูกปัด เม็ดใหญ่นะคะ ลงไปในเอ็นข้างซ้ายนะคะ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ เม็ดเล็กนะคะ ก็คือเม็ด 8 มิลนะคะ ใส่ลงไป 3 เม็ดนะจ๊ะ 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะจับเอาเอ็น เอาลูกปัดเม็ดสุดท้ายนะคะ ที่เราไขว้ ที่เราร้อยลงไปนะ ไขว้นะคะ นี่เม็ดเล็กนะคะ แล้วก็จับปลายให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึง ให้เป็นวงกลมแบบนี้ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแถวที่1นะคะ เราจะทำเป็นดอก4เม็ดแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 10 ดอกนะคะ โอเค แล้วต่อไปนะคะ เราก็คราวนี้เราก็ดูนะคะว่าตัวลูกปัดของเราอยู่ฝั่งไหนเนาะ ตอนนี้ลูกปัดเม็ดใหญ่นะคะ จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ลูกปัดเม็ดใหญ่ฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็ใส่ลูกปัดเม็ดเล็กนะคะ อีก2เม็ดเนาะ2เม็ด1แล้วก็2ในฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนาะ เสร็จแล้วก็จับปลายมาไขว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายของเอ็นทั้ง2อันให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ดึง นี่คือแถวที่2นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ10แถวเลยนะคะ แล้วก็1ซ้ายใส่เม็ดใหญ่ ขวาใส่เม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็กจะใส่2เม็ดเนาะ แล้วก็ไขว้ ก็จับ ก็ดึงแบบนี้ นี่เห็นไหมได้แล้วอันนี้เขาน้องก็จะเริ่มแบบมีความเป็นวงกลมนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะจนครบ10แถว10ดอกนะคะ1 2 3นะคะนี่ได้3แล้วนะครบเม็ดใหญ่10เม็ดนะคะโอเค ตอนนี้นะคะเราก็ทำน้องนะคะจนครบ9เม็ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในดอกที่10นะคะก็คือในเม็ดอันนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคได้ครบ9เม็ดแล้วนะคะในดอกที่10นะคะวิธีการทำนะคะเราจะเอาเชือกนะคะเอาเอ็นนะคะใส่ลูกปัดเม็ดใหญ่นะคะลงไปในข้างที่อยู่ก็คือข้างขวานะคะใส่ลงไปก่อนเลย1เม็ดนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็เอาเชือกเส้นเดียวกันนะคะมาร้อยเก็บตรงเม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้1เม็ด แล้วถ้าถูกต้องนะคะน้องจะต้องเชื่อมกันแบบนี้โดยที่ไม่บิด นี่น้องจะเชื่อมกันแบบนี้นะคะ นะมันพันกัน นี่หนึ่ง โอเคถ้าถูกต้องน้องจะต้องเชื่อมกันแบบนี้ นี่อันนี้คือเชื่อมกันแล้วถูกต้อง นี่นะคะถูกต้องนะคะเสร็จแล้วนะคะน้องเราก็จะสังเกตว่าน้องจะหายไปเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาเอ็นนะคะใส่ลูกปัดลงไปนะคะ อีก1เม็ดนะคะก็คือเม็ดเล็กเนาะแล้วก็ไขว้สานตรงเม็ดนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็ดึง นี่ เสร็จแล้วนะคะน้องก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะถูกต้องก็จะต้องมีตัวเม็ดสีกลมๆใหญ่10อันนะคะนี่คือด้านหลังของเขานะคะแต่เราจะสังเกตว่าตรงกลางเนี่ยเขายังแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะคะวิธีการทำนะคะเราจะเอาเอ็นนะคะข้างซ้ายนะคะร้อยเลาะไปค่ะ1 2 3 4 5ให้มาจบตรงเม็ดนี้นะ ดูนะคะร้อยไปเฉพาะเม็ดข้างนะคะ1 2 3 4แล้วก็5จบตรงเม็ดนี้ คราวนี้เราจะสังเกตว่าน้องก็จะแน่นขึ้นนี่เห็นไหมว่าเทียบกันให้ชัดๆว่าฝั่งเนี้ยจะแน่นขึ้นละฝั่งนี้ก็ยังจะแบบยองแยงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมเลยจ้ะ เลาะมาเลย1 2 3 4แล้วก็ จบตรงนี้นะคะ แล้วก็5นะคะจบตรงเม็ดนี้เนาะมาไขว้ตรงกันตรงเม็ดนี้นะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าถูกต้องจะเป็นแบบนี้อันนี้คือถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าลักษณะของเราก็คือเสร็จแล้วเราก็จะบานๆแบบนี้เราต้องดึงให้น้องตึงๆนิดนึงโอเค นะคะเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะคราวนี้นะคะเราจะมาทำโบ นะคะทำโบตรงส่วนนี้ก่อนนะคะโอเคเราก็จะย้ายนะคะเอ็นนะคะก็คือเลาะนะคะเลาะเอ็นไปให้ไปอยู่ตรงเม็ดนี้นะ เดี๋ยวเลาะไป1แล้วก็2ตรงนี้ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะคะน้องจะมาไขว้กันอยู่ตรงนั้น1แล้วก็2ตรงนี้นะคะ โอเค มาเดี๋ยวนะมันมีเอ็นพันกันนิดหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมาทำโบเนาะ วิธีการทำโบนะคะก็คือ1เลยนะคะเราจะเอาเม็ดสีทองนะคะใส่ลงไปจ้า ข้างละ2เม็ดนะคะ ข้างละ2เม็ดนะ1แล้วก็2นะคะอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ1แล้วก็2นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาเม็ดสีแดงนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จับพันจับไขว้นะคะแล้วก็ดึง เสร็จแล้วน้องจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะน้องจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมว่าน้องก็จะเริ่มมีมาอยู่ตรงกลางนะคะคราวนี้เราจะทำโบนะคะด้วยการร้อยลูกปัดค่ะลงไปสีแดงนะคะข้างละ11เม็ดนะคะ ร้อยลงไปเลยจ้ะ11เม็ด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็11เรียบร้อยเนาะเราก็นับเช็คอีกทีหนึ่งโอเค11เม็ดนะคะพอครบ11เม็ดนะคะเราจะเอาตัวเชือกนะคะข้างนี้นะย้อนกลับไปที่ลูกปัดสีแดง นี่แบบนี้ ตรึงเห็นไหมว่าเราก็จะได้โบ ได้น้องโบออกมาแล้วหนึ่งข้างนะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะมาทำหางโบนะคะด้วยการร้อยลูกปัดลงไปค่ะอีก5เม็ดนะคะ1 2 3 4แล้วก็5นะคะ นี่ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะเว้นตรงเม็ดสุดท้ายนะคะ1เม็ดนะแล้วก็ย้อนกลับ ตรงหางโบ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเรานะคะก็จะ เอาปลายเอาเอ็นนะคะกลับมาที่ตรงลูกปัดเม็ดกลางอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงลูกปัดเม็ดกลางเนี่ยจะต้องเป็นแบบรูใหญ่นิดนึงนะคะเพราะเขาจะต้องถูกย้อนตั้ง 3-4 ครั้งนะคะโอเคนี่ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเส้นนี้ไปใกล้ๆกัน แล้วก็ดึงน้องให้แน่น คราวนี้เราก็จะสังเกตว่าโอ้เราก็จะได้หางของโบมาแล้วหนึ่งข้างแล้วก็ได้โบด้วยหนึ่งข้างนะคะโอเคอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยจ้าทำเหมือนเดิมเลยนะใส่ลูกปัดลงไปก่อน10 เม็ด 1 2 3 4 5 6 7อ๋อ11เนาะ8 9 10แล้วก็11 เม็ดนะคะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะพานะคะจะนำน้องเอ็นนะคะย้อนกลับไปที่ตรงลูกปัดเหมือนเดิมเลย ตรงลูกปัดเม็ดกลางหมายถึงว่าเม็ดกลางเขาจะต้องใหญ่นิดนึงนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะพอไหมเนี่ย ไม่ได้แน่ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้โบทั้งหมด2ข้างเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะร้อยลูกปัดสีทองนะคะลงไปในเอ็นข้างซ้ายก่อนนะคะ2เม็ดเนาะ1 1นะคะแล้วก็2นะคะในเอ็นข้างไหนเราจะรู้ได้ยังไงนะคะก็คือเอ็นข้างที่อยู่ตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นั่นเองนะคะเพราะเราจะเลาะเอ็นนะคะไปตรงลูกปัดเนาะตรงเม็ดนี้นะคะ ลูกปัดเม็ดนี้นะคะ เลาะไปก่อน อาจจะใส่ยากนิดนึงนะคะเพราะว่าข้างในน้องจะมีแบบ มีรูลูกมีลูกปัดอยู่แล้วมีเอ็นนะคะอยู่ข้างในนะอาจจะต้องใช้เข็มนะคะ เราจะใช้เข็มนะคะในการช่วยดันเนาะ นี่ใช้เข็มนะคะในการดันนะคะบางที รูลูกปัดก็อาจจะเต็มนะคะเราจะรู้สึกว่ารูมันตันไปไม่ได้นะคะก็ใช้เข็มช่วยนะคะ ดันได้ ถ้าเข็มไปได้เอ็นก็ไปได้ละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันไม่ทะลุ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทะลุเอ็นนะคะ มาฝั่งนี้ คราวนี้เราก็จะรู้สึกว่าน้องตึงขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอาเอ็นข้างเดิมนะคะ เส้นเดิมเลยนะคะ ร้อยไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำหลอก เดี๋ยวเราจะหลอกไปทำพวง เถาวัลย์นะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ นี่คือเสร็จแล้ว ข้างนี้เราจะไม่สนใจน้องแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยน้องไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในเอ็นอีกข้างที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราก็จะใส่ลูกปัดลงไปเลยจ้ะ2 เม็ดเหมือนเดิม สีทองนะ1แล้วก็2นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆในเอ็นน่ะ ปลายเอ็นน่ะเขาจะอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องสอดทะลุไปฝั่งนี้นะ กฎของการทำอ่ะคือเราจะไม่ข้ามแบบนี้ เราจะต้องไปตามทางที่เอ็นเขากำลังไปอยู่นะคะ ก็ดัน ทะลุเม็ดนี้นะคะ มา1เม็ดเนาะ แล้วก็สอด แล้วก็ดึง คราวนี้ดึงเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ พัน อ้อมเอ็นนะคะ ไปตรงเม็ดนี้ เม็ดที่อยู่ข้างหลัง เม็ดนี้นะ เม็ดที่อยู่หลังโบนี่นะคะ จริงๆมันก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เอ็นพันกันนิดนึงเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมองเห็นเนาะว่าเอ็นเนี่ยเขายังไม่มาอยู่ฝั่งนี้สักทีนะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือเราจะต้องล้อเอ็นนะคะ ให้ไปอยู่ตรงที่เอ็นอีกข้างหนึ่งอยู่ นี่คือเม็ดนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำพวงองุ่นต่อไปนะคะ คราวนี้มันยังไม่ไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แวบมาตรงนี้นะคะ แวะเลาะไปตามทางก่อนนะคะ เป็นผู้สาวขาเลาะเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเมย์จะต้องมีห่วงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ใส่พวงกุญแจเนาะ ห่วงนี้ก็จะใส่สีทองลงไปก่อนนะคะ 2 เม็ดเนาะ ต้องพันก่อน หายไปไหนละเอ็นข้างนี้นะคะ ใส่เอ็นข้างเดิมนะคะ ใส่สีทองลงไปก่อน 3 เม็ดนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ไปอีก 6 เม็ดนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็จบที่ 6 นะคะ โอเค พอไอเอ็น 6 เม็ดเนี่ย เราจะเอาเอ็นนะคะ พันนะคะ กับนิ้วมือตัวเองเนาะ อันนี้คือเราจะเว้น 6 เม็ดที่เราร้อยไปใหม่นะคะ เราจะไม่เอา ไม่สนใจน้องนะ แล้วกลับมาตรงเม็ดที่ 7 นะคะ ตรงนี้เม็ดนี้ แล้วก็ร้อยย้อนแบบนี้ เพื่อให้น้องเกิดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ก็ไปทำใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เราต้องไปแบบดึงเป็นวงกลมให้ใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ดึง แค่นี้เองนะคะ พอดึงน้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดึงน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะใส่สีทองลงไปอีก2 เม็ดนะคะ 1แล้วก็2นะคะ2เม็ดเนาะเสร็จแล้วเราก็จะพันค่ะเอาเอ็นนะคะมาตรงเม็ดนี้เม็ดแรกเนี่ยนะคะเม็ดตัวต้นฐานเขานะคะ เสร็จแล้วก็หยอดแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าถูกต้องเนี่ยน้องก็จะมีห่วงแบบนี้ค่ะโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างหลังตัวโบของเรานะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับมาตรงเม็ดสุดท้ายที่เราบอกเมื่อกี้เม็ดนี้ นี่นะคะที่มีเอ็นเส้นเมื่อกี้มารออยู่แล้วนะคะ เราก็สอดย้อนเลยจ้า โอเค คราวนี้เราจะเริ่มทำเถาวัลย์แล้วนะ นี่อันนี้คือได้แล้วนะคะถ้าถูกต้องเนี่ยตัวเอ็นเขาจะต้องมาอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วเราอาจจะต้องจับตำแหน่งโบนิดนึงนะคะโอเคเรียบร้อยนะคะวิธีการทำเถาวัลย์ตอนนี้เรากำลังจะทำเถาวัลย์ตรงนี้นะคะเราจะใส่นะคะเม็ดสี แดงนะคะลงไปก่อน1เม็ดเอาสีเขียวดีกว่าเนาะมันอันนี้ลงตรงนี้แล้วแต่เอาเป็นสีเขียวนะคะข้างขวานะคะให้ใส่เอ็นสีเขียวใส่ลูกปัดสีเขียวลงไป1เม็ดนะคะ ก็คือเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ใส่สีทองลงไป2เม็ดเอ้ย1เม็ด ใส่สีทองลงไป1เม็ดเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วส่วนข้างซ้ายนะคะให้ใส่สีทองลงไปเลย3เม็ดค่ะ1 2นะคะแล้วก็3นะคะตรงเม็ดที่3เม็ดสุดท้ายเนี่ยเราจะไขว้น้องนะคะ ไขว้กันแบบนี้ทำเสร็จแล้วน้องก็จะกลายเป็นกากบาทอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะน้องก็จะเป็นกากบาทอยู่ตรงนี้คราวนี้ในเส้นข้างซ้ายนะคะเราจะใส่สี ทอง1เม็ดนะคะ แล้วก็สีแดง1เม็ด ทอง1แดง1นะคะแล้วก็ข้างขวานะคะเราจะใส่สีทอง2เม็ดนะคะ1แล้วก็2แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเอ็นที่เราได้มานะคะไปไขว้ตรงเม็ดนี้ เม็ดนี้นะเม็ดนี้นะเราจะไปไขว้ตรงเม็ดนี้ด้วยการใส่ร้อยย้อนไป1เม็ดนะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับไป ตรงเม็ดเดียวกันเลย แบบนี้ซึ่งพอเสร็จแล้วเราก็จัดระเบียบน้องนิดนึงนะคะเราก็จะได้ ตัวเถาวัลย์ที่อยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะๆนะคะต้องดึงนิดนึงนะคะคราวนี้เราก็จะทำแบบนี้ค่ะจนครบเถาวัลย์ทั้ง10บล็อกเลยนะคะโอเคเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะเอาสีเขียวนะคะใส่ลงไปก่อน1เม็ดเนาะ1เม็ดสีทอง1เม็ด ในเอ็นข้างขวานะคะส่วนข้างซ้ายเนาะเราก็จะใส่ สีทองลงไป3เม็ดเลยจ้ะ1 2แล้วก็3เสร็จแล้วเราก็จับไขว้กัน แบบนี้ แล้วก็ดึง นี่เห็นไหมคะเขาก็จะเริ่มเป็นกากบาทละเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่สีทอง1เม็ดนะคะ แล้วก็สีเขียว1เม็ด ในเอ็นข้างขวานะคะส่วนข้างซ้ายจะเป็นสีทอง2เม็ดนะคะ1 แล้วก็2โอเค พอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาเอ็นนะคะมาไขว้ตรงลูกปัดตรงนี้นะคะเสร็จแล้วข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไขว้ตรงลูกปัดตรงเม็ดนี้เหมือนกัน โอเค อ้าวโทษขอโทษตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะลูกค้าเมย์ทำผิดทำไม ต้องเป็นสีแดง ก็ร้อยตรงจริงๆสีตรงนี้มันแล้วแต่เราแหละว่าเราจะเอาสีอะไรแต่ว่าเมย์อยากให้สีแดงอยู่รอบนอกแล้วก็สีเขียวอยู่รอบในแค่นั้นเอง เนี่ยเห็นไหมว่าพอเราทำเสร็จเราก็จะเป็นเถาวัลย์แบบนี้ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะจนครบทั้งหมด10 ดอกเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันจ้า ตอนนี้นะคะเมย์ก็เลาะลูกปัดนะคะจนเรียบร้อยนะคะเป็นพวงแบบนี้นะคะวิธีการที่เราจะจบนะคะให้เราพลิกด้านตัวลูกปัดมาข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาเชือกนะคะย้ายมาด้านหลังเนาะเมื่อกี้เราจบตรงนี้นะแล้วก็ดึงให้แน่นเลยนะคะแล้วก็เช็คความเรียบร้อยอีกนิดนึงว่ามันไม่มีตรงไหนที่เอ็นโผล่ออกมานะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาเอ็นนะคะย้อนกลับไปที่ลูกปัดนะคะไม่เอารูเม็ดนี้นะเพราะว่าเม็ดนี้แบบเราทำงานกับมันไปเยอะมากเดี๋ยวมันจะรูตันแล้วก็ย้อนกลับมา1ล็อกนะคะ ย้อนกลับไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเค แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ย้อนกลับไป ที่ลูกปัดตรงเม็ดนี้ด้วย แบบนึง มันพอเอ็นตันอย่างเงี้ยคือลูกปัดบางทีถ้าเรามีตัวเม็ด ตัวเอ็นเยอะเกินไปในนั้นนะคะรูเขาก็จะตันอาจจะไปยากนะคะอาจจะต้องใช้เข็มนะคะ ในการช่วยดันนะขยายรูนะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ดึงให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาเอ็นทั้งสองฝั่งค่ะมาติดกันนะ ติดกันนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะเอาเอ็นข้างขวานะคะมัดพันกับข้างซ้ายนะคะพัน1 1แล้วก็2ครั้งนะคะทุกครั้งที่เรามัดเอ็นเราจะต้องพันรอบที่2เนี่ย2ครั้งนะคะเพื่อให้เกิดความแน่นหนานะคะก็ดึงนะคะดึงเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาเชือกนะคะเก็บเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ดึงปมนะคะที่อยู่ตรงนี้ให้เข้าไปอยู่ในลูกปัดให้ได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอากรรไกรค่ะตัดได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือพวงกุญแจนะคะ นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจลูกปัดนะคะ เป็นพวงเถาวัลย์นะคะสำหรับงานคริสต์มาสของเรานั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบนะคะ ให้เป็นพวงกุญแจนะคะ โอเค เราก็จะใช้คีมบีบนะคะ2อันเนาะ เปิดห่วงก่อนนะคะ เปิดห่วงก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาห่วงสามเหลี่ยมนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวห่วง พวงกุญแจใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อ้าปิดแค่นี้เอง เวลาอ้าเปิดอ้าปิดต้องให้มันชิดกันเลยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้พวงกุญแจแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปแจกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้เองก็ได้นะคะ ให้เข้ากับเทศกาลนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปต่อไปค่ะ กับเมเมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ